โลแรกผ่านไปเพิ่งโลเดียวเองนะจะ2 โลแล้วเหลืออีก8เดี๋ยวเราจะใช้สูตรจ็อกกิ้ง100เราก็เดินอีก900ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ56 นาที กับ4 โล
ประสาทกับเธอที่เธอต้องมาถามมันว่าเขาเป็นอะไร จะครบ6 โลแล้วครับ เหนื่อยไหมคะ ยิ่งยังไงให้อ้วน
6 โลแล้วนะครับ6 โลแล้วนะครับ โล7แล้วนะครับ อีก3 โลนะครับ9 โลแล้วนะครับจะเข้าเส้นชัยตื่นเต้นไหม
ฮะ
ตื่นเต้นไหม
เอาขอเสียงแห้งหน่อยเร็ว ไม่ทีมเราไม่ทีมสองคน
ครับผมนะตรงนี้เสียงกระหึ่มภูเขามาก On your mark, 5, 4, 3, 2, 1, let's go!
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
เหนื่อยไหมคะ มากค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
10 โลใช่ไหม
10
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไม่รออยู่แล้วอ่ะเพราะว่าสวิฟ
ไม่ได้เหรอ
ไอ้ดูแล
สวัสดีครับแก๊งใหญ่ไหม
โอ้ยทำไมขบวนใหญ่อะไรทำไมขบวนใหญ่เลย
25 เปล่า25เปล่า25เปล่า
โอ้ยอะไรนะอะไรนะครับ
ไปเดิน25เปล่า
อะไรสวัสดีพี่สวัสดีพี่
เหนื่อยไหมครับ
อะไร
บอกแล้วพูดถึง
เอาได้เหรอได้เหรอ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยทำไมพูดอย่างนั้นเล่า Hello hello สวัสดีครับ
วิ่งแล้วผอมแล้วเราอ่ะ
ไอ้ยังไงอะยังไงอะ ไหนลุกก่อนลุกก่อน รอเชียร์รอเชียร์ทุกคนรอเชียร์ทุกคน
สนาน เราจะเราวิ่ง100 โลเราก็มาแบบ
ต้องพาดิไงต้องพา อะไรยังไงยังไงยังไง
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ไปไปรอเชียร์รอเชียร์รอเชียร์นะรอเชียร์นะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องทรายความสุขเล็กๆเฮ้ยลงแรงเท่าไหร่ครับ
10 กิโลค่ะ
ทำเวลาไหมวันนี้
ไม่แน่ใจอาจจะทำ
แต่ว่า
ทางไม่ยากเท่าไหร่
อากาศเป็นใจหรือเปล่า
เย็นมาก
หนาวไหมหนาวไหม
หนาว
โอเค
นี่ก็เทรลที่2มาลุ้นกัน
ได้เลยรอเชียร์นะครับ อีก5 ทีจะปล่อยตัว เดี๋ยวเปิดตัวได้สปรินต์ได้เลยนะ
ไม่เอา
สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่ในงาน AIA One Billion Trail 2025 ระยะ 10 โล
5, 4, 3, 2, 1, let's go! ไปเลยไปเลย Let's go, let's go!
สนุกไหม
ตอนนี้กำลังสนุก ตอนนี้
ตอนนี้เหรอตอนนี้เหรอ
ตอนนี้สนุก
ขวามือ Let's go, let's go!
คนเยอะมาก สนามนี้คนเยอะมากครับ
ซ้อมกันเบาๆด้วยเหรอ
ใช่
เราต้องซ้อมด้วยไหมอะ
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยจอยค่อย นี่ถ้าบางแสนวิ่งอากาศแบบนี้นะโหสุด
เธอก็ไม่จบมีนั่นแหละ
ยังไงวะ ระยะทาง 10 กิโลเมตรกับ ทาง cross country เนาะ ไปเรื่อยๆ สบายๆ อากาศดีมากวันนี้บอกเลย ไป วันนี้เรามีภารกิจพา จบ 10K แรก และเลือกสนามที่จะแบบ ที่จริงมันเป็นสนามง่ายมากเลยนะ
เอาก็นั่นแหละก็ค่อยๆไปไง
แต่ว่าสำหรับเราที่เพิ่ง
ไม่เคยวิ่งถึง 5 โลด้วยซ้ำ
ไม่เคยวิ่งถึง 5 โลต้องมาวิ่ง 10 โลเนี่ย มันก็จะแบบ
เออดิ
ใช่ไหม วันนี้คนเยอะมากดู คนเยอะมากเลย วิ่งยัง
ฮะต้องวิ่งด้วยเหรอ
จะวิ่งยัง ไม่ต้องวิ่งหรอกเดินไปแค่นั้น
ก็เขาก็เดินกันทางนั้นอะ หมดแรงตั้งแต่ท้องนะหมดแรงตอนแรก
เดินไป นี่เส้นทางมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
เนี่ย
รู้เดียวกันรู้เดียวกันเออ
โอเคนะ อันนี้25เหมือนกันเหรอ
ไม่ 10เลย 10K
อ๋อ
ไป
25ค่ะเพิ่งตื่นค่ะ
ไปไปเพิ่งตื่นใช่ไหมไปไปไป
นี่พาน้องๆมาแนะนำไม่รู้จัก
โอ้น้องน้องน้องโอ้โห น้องๆแค่อันนี้น้องๆแค่ลูกๆเหรอ ไปไปไปรีบไปเลย
อ่ะไป
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
มึงไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
โอเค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 500
เจอกันครับ
เมตรถึงยังด่วนยังไม่ถึงด้วย470
อุ้ยทำไมน้อยจังเลยอ่ะ
<laughs> เลย 9.5 นะ
โอ้เยอะแท้
แต่วิวสวยนะเห็นว่า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นละ
ใช่
ในช่วงที่ คนเยอะอยู่แล้วก็แดดส่องตอนเช้าแล้วนะ
เอาก็จะแดดร้อนน่ะเหรอ
ใช่
นี่ทาครีมกันแดด
เขาต้องร้อนอยู่แล้วเขาบอกไปแล้ว ถึงจะหนาวแต่พอแดดออกมันก็ร้อนอยู่ดี
เป็นไรวุ่น
เริ่มวิ่งไง
เริ่มวิ่งเริ่มวิ่งทำท่าไหนอะ
<laughs> เดินระวังสะดุด เพราะว่ามันพื้นมันไม่เรียบตลอด นี่โลแรกผ่านไป เก่งมาก
เก่งมากเลยวุ่นไม่ทำอะไรเลย
เก่งมาก เพราะว่าคนเยอะ นี่ถึงทางแยกข้างหน้าแล้วครับ วิวสวยไหมถ่ายรูปไหม วิวสวยไหม ข้างหลังพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แดดเริ่มส่อง แล้วแต่ยังคงมีลมหนาวอยู่ แต่แสงแดดมันก็จะร้อนหน่อยๆคนเยอะมาก
เอออยู่นู่น
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรครับ เป็นยังไง
สนุกมากค่ะ
อาการเป็นยังไง โลแรกผ่านไป
ก็สนุกดี
เหรอ
ไม่จริงโกหก
เพิ่งโลเดียวเองนะ
เออตั้งแต่ต้องแอบทำไมวิ่งก่อนวิ่งแอบทำวิ่งแอบวิ่งแอบวิ่ง
อ้าว วิ่งกัน
แอบวิ่ง เหนื่อยแล้วพอแล้ว
อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ย
นี่เพิ่งโลแรกนะเหลืออีก9 โลนะ แล้วเห็นทางไหมมันเนี่ยดันเนินนะเนี่ย
เห็น
ลองดูดิ
นึกว่า9 โลแล้ว
อะไรเพิ่งจะเริ่มต้นเอง เดี๋ยวเราไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ไปตรงนู้นครับต้นไม้ต้นนู้น
โอ้ ทำไมเมื่อวานยังไม่เห็นร้อนอย่างนี้เลย
นี่ร้อนแล้วเหรอแล้วตอนแรกเมื่อเช้าบอกจะใส่เสื้อหนาวมา
ร้อนแล้ว
เชื่อเขายัง
เชื่อแล้ว
ภาระ
เธอไงก็เอาแบกมาให้เราสิ
เสื้อ ก็เขาบอกตั้งแต่เช้าแล้วว่าไม่ต้องใส่หรอกเสื้อหนาวภาระ
เอออ๋อว่าหลวงปู่ทวด
ใช่ตรงไหน
ที่เราผ่าน
เลี้ยวซ้ายตรงนั้นใช่ไหม
เมื่อวานที่ให้เราวิ่งเดินเมื่อวานมั้ง
ใช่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 
ให้เราขับรถเมื่อวานนี้เนาะ
ใช่ใช่ โหวิวข้างหลังนี่สวยมากเลยนะ
เขาต้องดูอยู่ว่า
ว่า
มันเชือกมันรัดท้องไปไหม ฮะ
เธอก็ปล่อยให้มันยืดๆหน่อย เย้2 โลแล้ว
ว่ามันส่งลงตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอ
จะ2 โลแล้วโอ้เก่งมากเลยเนี่ยเหลืออีก8
เออยังไม่ไปไหนเลย
อ่ะก็2 โลแล้วนะ
เออ มาให้กันวิ่งออกกำลังกายบ้างถ้ามึงเดินเฉยๆเราเดินอยู่บ้านก็ได้มั่ง
อ่ะ อ่ะ
ให้จ๊อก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  เออ ให้จ๊อกเท่าไหร่เธอบอกเรา
เดี๋ยวเราจะใช้สูตร จ็อกกิ้ง100เราก็เดินอีก900หรือว่าเดิน400ดี
ว่าเราต้องเดินไปทางฝั่งไหน
มันไม่ได้รางเดาฮิว
ทำไมเราไม่เดิน
โอ้โหดูดีมากเลย
ฮะ
นี่คือท่าวิ่งใช่ไหม
ทำไมอ่ะไม่ทำหน้าอะไรอ่ะ
<laughs> นี่เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางนี้นะครับ นี่เข้าทาง cross country แล้ว
อ้วน
เป็นไง
ไม่เป็นไง ร้อน
ร้อนเหรอ ตอนนี้ยังอยู่โลสารอยู่ แถวนี้เป็นไรข้าวโพด เพิ่งจะยังไม่4 โลเลย งอแงแล้ว งอแงแล้วอะ ตอนนี้55 56นาทีกับ4โล
อืม
แล้วนะ4โลแล้วนะ
ไป
เหลืออีก6เอง
ปวดขาแล้ว
อะไรวะ
ไปต่อ ต้องไป
เหลืออีกแค่6โลสบายๆชิวๆถ้าสมมุติว่า5โลเนี่ย ก็น่าสัก1ชั่วโมง ก็จบคอร์สนี้ที่2ชั่วโมง
โห อ่ะเราทำให้จบภายใน2 ชั่วโมงให้ได้
ใช่
โอเคไหม
โอเค ก็เท่ากับ อีกประมาณ
แต่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ
ถึง 8:30 อีก1ชั่วโมงพอดี เพราะตอนนี้ก็ครบกันเลยจะครบ
เอ้ยก่อนคูปองอาหารอยู่ไหน
อยู่ในโอ้โหห่วงกินแล้วเนี่ย
ถามก่อนไง
อยู่ในกระเป๋าข้างหลัง
เอ๊ะ
อากาศดีสดชื่น
แอนกับบอยก็คงแบบเดินเล่นนะ
หิวแล้วเหรอ
อืม
ชั่วโมงหนึ่งพอดี
อืม ว่าง
หิวแล้ว
อยู่ออฟฟิศป่านนี้ก็จะกินขนมปังแล้วนะ
แล้วมันใช่ไหม วันนี้วันเสาร์นะ
วันเสาร์เขาก็ทำงาน
ไปปะ
เออ
5 โลแล้วนะโหเก่งจังเลย ปรบมือให้เลยเนี่ย
แค่5 โลเองอ้วน
เหลืออีก5 โลไงครึ่งทางแล้ว
อืม เป็นคนชอบช้า มันช้าวิ่งช้าแล้วก็ยิ่งเดินง่าย
เหรอ
เออค่อยไปเดินข้างหน้าเอา
แล้วเรามาวิ่งอะไรตอนนั้นเดินเนี่ย
เอาเหรออ่ะเดิน
เออ อะไร
ทำไมพูดล่ะ
<laughs>
หมูอ้วนนี่
อ่ะไปวิ่งกันวิ่งกัน
ก็รู้ต้องทำไมก็ต้องบอก
ไปวิ่งกันไปวิ่งกันไปวิ่ง
ไม่วิ่งแล้ว
อะไรวะ
รำคาญ
งองแงวะ
หมูอ้วนนั่นแหละไม่ยอมพูดให้เดินหรือให้วิ่ง
เอ้านี่เดี๋ยวพอถึงจุดนั้นเนี่ยมัน
กูไม่วิ่งกูจะเดิน
อะไรวะ งองแงจิเป่งเลย นี่ไงไหนเห็นนาฬิกาป่ะ5 โลดูดิดูเวลาสิดูเวลาสิ โอ้โหเพชรเท่าไหร่ โอ้โหเก่งมากเลยเนี่ย
11.24 มันปลอมจังเลยอะอ้วน
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ เข้าไปที่ทาง ขอสถานที่ทางเลาะ ตัดบ้าน ถนนน่าจะไม่ได้เรียบเหมือนในถนนแท่นี้เนาะ ตอนนี้โลที่5แล้ว ตรงนี้ สนุกไหม
ขี้เกียจพูดอ้วนที่พูดเขายิ่งเหนื่อยนะ
ฮะ
เขาไม่อยากพูด
ทำไม
ก็ถ้าพูดมันก็ต้องใช้พลังด้วยไง
โอ้โห
มึงพูดคนเดียวได้ไหม ว่าเขาไม่ไหวแล้วนะ
เหนื่อยไหมตอนนี้เต็ม
ไม่เขาไม่เหนื่อยเขาประสาทกับเธอที่เธอต้องมาถามเนี่ยว่าเขาเป็นอะไร
ร้อยเหลือเท่าไหร่แล้ว
ไม่เหลือเท่าไหร่หรอก
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมคะ
หมูอ้วนเขาเหนื่อยเพราะเขาพูดกับเธอรู้ป่ะเนี่ยใช่ไหมยิ่งพูดเขายิ่งเหนื่อยเธอไม่ต้องพูดกับเขาได้ไหม
อะไร
เธอพูดคนเดียว หมูหมาไก่ก็รอแล้วก็ถ่ายไปเถอะ
ทำไมอ่ะ มันไม่อยากเข้ากล้อง
เหนื่อย
อะไรวะ จะ6 โลแล้ว จะครบ6 โลแล้ว จะ6 โลแล้วครับ
เฮ้ย รำคาญ
จะครบ6 โลแล้วครับ มีเป็นยังไงบ้างครับ
รำคาญ ว่าเลิกพูดเรื่องโลได้ไหมเขาไม่อยากรู้เอางี้ให้มันโลที่8แล้วค่อยบอกเขา
เอ้า
เขาไม่อยากได้ยินว่ามันที่เท่าไหร่เขาอยากจะเดินไปแต่ไม่มีจุดมุ่งหมายตอนนี้
6 โลแล้วครับ เหลืออีก4 โลนะครับจะถึงเส้นชัย6 โลแล้วนะครับ6 โลแล้วครับ
หนูอ้วนเลิกพูดสักทีเขารำคาญ ว่าจะไม่หวัง
Water station ไม่ใช่ watermelon watermelon มันแตงโม อันนี้แบบ water station
เอออ่านผิด
ไงหิวแตงโมไง เท่าไหร่แล้วไหนดูเวลาที่เท่าไหร่ละ
11.24
เดี๋ยว4 โลเท่าไหร่คะ
ฮะ
โลเท่าไหร่
ฮะ
โลที่เท่าไหร่
คืออะไรอะโลที่6
โอ้โลที่6แล้วเนี่ย เหนื่อยไหม เดี๋ยว อีก200 เมตรข้างหน้าจะเป็น ทางเลี้ยวขวาแล้วก็ ไปที่จุด water station แรกตอนโลที่6เลี้ยวซ้ายครับอ๋อเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา ตลาดแล้วหรือเปล่า
โอ้ หมูอ้วน
โอ้โหมวลมหา ก็ ไม่ต้องแวงกันไปเลย
ไอ้วนเมื่อกี้อะนะ
ไม่ต้องแวงกันไปเลย นี่คือจุด water station เกลือแร่จาก Royal D ให้นะครับที่นี่ แต่คนค่อนข้างเยอะมาก
พี่ป้อ
ปีโป้เลย
โคก
โค้กแล้วก็อะไรแตงโม นี่ไงแตงโมไหม ได้แตงโมสอง
ฮะ
ไป
วิ่งไปก่อนเราวิ่งไปก่อนใช่ไหม
โลที่ 6.5 ครับ ออกจาก Water Station มาสักครู่มา คนเยอะมาก คนเยอะมาก นี่ข้างหน้าจะเป็น ทางลาดลงไป หน่อยหนึ่ง
แต่การจราจร
โอ้ย ครับข้างโอเค
หนูเห็นเขาทำอะไรอยู่ไหม
ทำอะไร
อ้วนผมว่า มันสามารถสอบเป็นทีมได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ มาชมวิวสองข้างทาง
ข้างบนก็สวย
ชอบไหม ชอบไหมล่ะ วิวธรรมชาติไหม
มาก
โล7เลยนะครับ
เราเกลียดเสียง
อีก 3 โลนะครับ
พูดเสียงธรรมชาติ
ใช่กลับวนกลับไปทางเดิมนะ
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
เพราะเราเห็นหลวงปู่ทวดอ่ะ
แล้วมันก็เดี๋ยววนไปวนมาอย่างเงี้ยแหละ ตอนนี้8 โมง จะ 20จะ8 โมงครึ่งแล้ว
อืม
แดดเริ่มร้อนแล้ว
อืม
แต่ลมเย็นอยู่ ไปเลยนะครับ
เสียงเป็น
เหลืออีก2 โลนะครับ ไป
อ้วน น้ำเขียว
ทางนี้เป็นไง
อืม
เหลืออีก2 โลสุดท้าย
อืม
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไง
อืมพอได้
ได้ไหม
แต่ไม่เอาแล้ว
<laughs> อะไรวะเมื่อกี้บอกอยู่ไม่15อยู่ใช่ไหมเหรอ
<laughs> อันนั้นขาดสติ พูดเฉยๆ พูดไปอย่างนั้นแหละ
ไม่เอาแล้ว ไม่มาแล้วเหรอ
ไม่มาไม่เอา มันทำไมทางมันเป็นภูเขาภูเขาหรอ
อ้าว ก็มันเป็นทางถนนที่มัน
มันเดินยากนะแล้วรองเท้าเพิ่งใส่ครั้งแรกด้วยอ่ะ <laughs> ไม่เคยซ้อมไม่เคยใส่อะไรเลย
ซื้อปุ๊บใส่เลยคืออะไรก่อน
ใหม่หมดเลย
จุดนี้ก็เป็น โล8เนาะ
มันเข้าไปได้เหรอวะ
เข้าไม่ได้ดิ ไป
เอ้าว่ามันหมดแล้วอ่ะ
โล ใช่ไง
อุ้ยดอกนี้ใหญ่มันเริ่มเลย
ไหนรอปะล่ะ จะรอปะล่ะ นี่พาไปดิไป
ดอกมันเริ่ม
ไปกันไปเข้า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 ไป
เฮ้ย
เข้าไปเข้าไป
โอ้
ทำไม
ทุ่งดอกไม้
ทำไม ไหน
นู่น
โอ้ นี่มาทำอะไรอ่ะ ฮะ นี่มาทำอะไร มาดูทุ่งดอกไม้หรือทุ่งดอกทานตะวัน
ทั้งแหละทั้งหมดทั้งคู่
เหรอ
อืม
อ่ะไปเข้าไป นี่นะเขาลองหน้าตรงนี้เยอะ นี่เป็นทุ่งดอกไม้9 โลเลยนะครับ
เร็ว
เหลือโลสุดท้ายแล้วนะครับ
เออเร็ว
นี่
ว่ามาเร็วเดี๋ยวรถชน
วิ่ง 25ไหม
เดินดูก่อน
วิ่ง25ไหม กลับมาทางเดิมนะครับ เรา เดินกลับทางเดิมเพื่อจะเข้าไปที่จุดสตาร์ทที่เรามาตอนแรกเนาะ10 โลเลยนะครับ ตอนนี้ครบ10 โลนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเข้าเส้นชัยแล้วนะ
แล้วให้แค่
นิดเดียวเข้าเส้นชัยเดี๋ยวออกไปข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าเส้นชัยได้
เออ
นี่เป็น10 โลแรกนะใน ระยะเวลา2 ชั่วโมงอีก15 นาทีใช่ไหม
อุ้ยว่ามันจะเกินแล้วนะ
เท่าไหร่ ต้องวิ่ง เพราะตอนแรกตั้งไว้ว่า10 โมงเดินกับ sweeper ใช่ไหม
อืมแต่ที่บอกว่าไม่ต้องรอให้เดินไปเลย
<laughs> เป็นไงจะเข้าเส้นชัยตื่นเต้นไหม
ฮะ
ตื่นเต้นไหม
ทำไมต้องตื่นเต้นด้วย
อ้าวก็เผื่อบางคนแบบลงสนามครั้งแรกมันก็แบบดูตื่นเต้น
เขาก็ไปยืนรอเธอที่สนามไปเลย
ไป ก็แบบดูตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาขอเสียงแห้งหน่อยเร็ว
ไม่ทีมเราไม่ทีมสามคน
นี่น่ารักม นักวิ่งให้ทำอะไรทำหมดเมื่อเช้านี้บอกเลยว่าเสียงกระหึ่มภูเขามากครับผม
พี่อยู่ข้างหน้าพี่อยู่ข้างหน้า เย
นะตรง้นี้เสียงกระหึ่มภูเขามาก
จูเนียร์จูเนียร์
ใช่ใช่ใช่ต้องเพิ่มเขาให้ด้วย เพิ่มเขาให้ด้วย วันนี้เขาน้อยไปนิด มาเลยค่ะทีมเข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามานะยินดีด้วย
ไปเข้าไปเดินตรงไปก่อนเดินตรงไปก่อน
มาเข้ามาเลยค่ะ ทางนู้นนะคะอย่าบังเส้นทางคนวิ่งเข้านะคะ
ไหนดูเหรียญนี่ดูเหรียญนะ
ถ้ายังไม่วิ่งเข้าอย่าบังเส้นชัยนะคะเพราะมี
โอ้โห เหรียญรางวัล 10K
ประเภทโซโลวิ่งเดี่ยวเขาถ้าคุณยังไม่เข้าเส้นชัยรบกวนหลบข้างๆนะคะ
ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับระยะทาง 10 กิโลเมตรสำหรับงานวิ่ง AIA One Billion Trail 2025 ก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางของวิ่งไงอ้วนด้วยนะครับ ทางช่องทางแฟนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok ใช้ชื่อเข้าด้วยกันวิ่งไงอ้วน อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรไปติดตามชมวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ